ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สดาอยู่ที่บ้านสภาพก็สภาพนี้เน่าทั้งวัน คือช่วงนี้ทุกคนก็รู้ว่าสดาลดความอ้วนกำลังเครียดเรื่องลดความอ้วนนู่นนี่นั่น ก็ลดได้ประมาณวันหนึ่ง แล้ววันนี้ก็ ควรลดปะถามพูด มีของเอานี้ก่อนเบาๆ ขอบพระคุณนะเจ๊ อันนี้ก็ดีเนียจาก อ่า สิงคโปร์ฝากน้องซื้อมาแล้วก็ แทนแทน เฮ้ยแก เป็นคุกกี้ คือแบบ ขอบคุณน้องสุดหล่อซื้อขนมเบนของโปรดมาฝาก จาก สิงคโปร์แล้วซื้อเยอะมากกล่องหนึ่งประมาณแปดชิ้น แล้วเฮ้ยลดความอ้วน อย่าลดขอร้องมีการลดใดๆทั้งสิ้นนะจุดนี้ ขออ้วน อือชอบมากสดาเคยรีวิวกับเบนคุกกี้ไปแล้ว ก่อนหน้านั้นเพิ่งรีวิวไปนั้น อันนี้จาก สิงคโปร์มันมีที่สิงคโปร์แล้วก็ลอนดอน จะเป็นลม นี่ขอกิน สภาพไม่ไหวแต่จะมากิน คือแบบไม่ลด ฉันไม่ลดอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า ฉันจะอ้วน การลดความอ้วนมันทรมานอย่าไปลด แล้วยิ่งเจอแบบนี้ โอ๊ย นี่ดูสิ ฟินไหมอ่ะ คือกล่อง คือซื้อเป็นกล่องอย่างเงี้ยจะดีกว่า มัน คือมัน มันได้เยอะ แล้วมันก็ คือถ้าเกิดซื้อเป็นกระปุกแบบครั้งที่แล้วเพื่อนซื้อมา มันจะแพง แพงกระปุกอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ย คือแบบ โอ้โห เป็นไง คือแบบเลือกรสที่แบบ คือจริงๆอะครั้งที่แล้วสดาไม่ได้กิน ไม่ได้กินแมคคา จริงๆสดาชอบแมคคา แต่เนี้ยได้เพราะว่า จัดไปสั่งไปอยากได้แมคคาเนี่ย เดี๋ยวสดาจะให้ดูหลายๆ อัน มีประมาณเจ็ดชิ้น นี่ คือฟินมาก นะจุดนี้ ฉันอยากจะบ้า ฉันไม่ควรลดความอ้วน มันลดไม่ได้หรอก ถ้าเห็นอย่างเงี้ยมันอย่าไปลด อ๋อ กีกัสสลบสลาย เยอะมาก แล้วฉันจะทำไงดีกินวันละสองชิ้นจะอ้วนไหม แล้วก็มีอีก มา เริ่มต้นด้วยอะไรดีสดาชิมให้ประมาณหนึ่ง เอาอันนี้แล้วกัน เพราะว่ามันเละๆ อันนี้นะ อันนี้มันก็มีแมคคาด้วย แต่สดาจำไม่ได้หรอกนะว่ารสอะไรเป็นรสอะไร สดาชอบกินพวก สีเนี้ย เพราะว่าช็อกโกแลตก็ชอบแต่ว่าจะไม่ได้แบบ มากเท่าพวก white choc อะไรเงี้ย อืม อร่อยมาก แล้วเพิ่งซื้อมา เมื่อคืนนี้ยิ่งอร่อยมาก จะเป็นลมพูดเลยว่า อร่อยสุดพลังสุดติ่งกระดิ่งแมว อืม อันนี้ด้วยก่อน อืม โอเค ต่อมามันเหมือนกันไหมอ่ะ เอาเป็นช็อกโกแลตแล้วกันที่รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกัน อันนี้ อร่อยมากค่ะแล้วโซดาเหมือนคนลดความอ้วนอ่ะแล้วพออันนี้มันไม่ลดยิ่งแบบรู้สึกว่ามันฟินมากเมื่อวานลดความอ้วนไง อือหือ ช็อกโกแลตอร่อยมาก อือหือ เฮ้ยอร่อยมากทุกคน อร่อยแบบ สุดพลังเทอร์โบ อือหือ ไม่รู้จะพูดคำไหน ยอมยอมที่สุดในโลก ทำไมเมืองไทยไม่นำเข้ามา ไม่เข้าใจแพง เดี๋ยวก็มี เดี๋ยว อืม ชิ้นหนึ่งประมาณร้อยกว่าบาทจำไม่ได้นะว่าเท่าไหร่ อันนี้อันนี้น่าจะเป็น มี วอลนัท ขอชิมอันนี้กันดูมันเยอะมากแล้วก็แบบ เห็นแล้วมันมันกำลังแบบ เห็นไหม โอ้ยเยิ้มสุดพลัง เยิ้มสุดพลัง อือหือเป็นไง สุดอะสุดอือหือ อือหือ อร่อยมากอร่อยทุกอัน อือหือ เฮ้ย มันทำไมขนาดนี้ไม่เข้าใจงงอร่อยมาก อืม ยอม พูดว่ายอม โอ้ยต้นลมเฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมเราขนาดนี้ จะกินรสอื่นแต่ว่ากลัวเนี้ยน่าจะเหมือนเหมือนกัน โอ้ยเอาอะไรอีกดี วันนี้จะกินประมาณ สี่พอ อาจจะไม่กินข้าว อือหือมันเหมือนกันไหม เหมือนกันน่าจะเหมือนกันค่ะ เลือกแต่อันที่แบบเด็ดๆที่เราชอบมา บอกน้องว่าสดาจะเอาแมคคาเพราะสดาชอบแมคคา อืม โอ้ย กุ้มใจ กุ้มใจมากเพราะมันอร่อยมาก แล้วมี กล่องหนึ่ง ฉันจะลดความอ้วนและคาร์ดิเนียให้ซื้อมา บอกอะไรก็ได้ไม่เอารสกล้วย หกนาทีกว่าแล้วแต่ฉันยังฟินอยู่ เฮ้ยมันอร่อยมากทุกคน อืม โอ้ยยืนอยู่ โคสลับพื้นที่ให้เธอถ่ายวิดีโอ โอ้เขารู้ว่าเราลดความอ้วนเรากุ้มใจมาถึงแบบ บ่น กุ้มใจจะทำไงอะลดความอ้วนไม่ได้แล้วขนมเต็มบ้าน ก็บอกให้กินแต่ขนมไม่ต้องกินข้าว อืม ไม่ลดหรอกไม่ลดละ ขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวเหนียวแล้วนี่รสอะไร เอามาปิ้ง โอ้ย เจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะคือเราวันนี้ฟินมากจริงๆแบบ คือ กินบ่อยนะแต่คือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ คนกำลังลดความอ้วนแล้วแบบ กินอะไรก็ไม่รู้ผักเผือกนู่นนี่นั่นโปรตีนแล้วพอมาเจออย่างนี้ขอตะบะแตก แล้วมันก็อร่อยมากมายไก่กอง everything จริงกับเบล นะคะ กุ้ม นี่กินประมาณสองคืนแล้ว เอาดีกว่า มีความสุข โอ้คือดีดี อ้วนไปเหอะสบายอยู่ไปรถ ไปดีกว่า แต่เป็นคุกกี้ ของโปรด ใครไปก็จะซื้อมาฝากฉันมารู้ว่าฉันชอบมากขอบคุณนะบ๊ายบายจุ๊บๆ